ซื้ออะไร ซื้ออะไรเนี่ย อะไร ไปซื้ออะไรแบบนี้ ดูสิ ครับผม หวัดดีนะผม วันนี้จะมาแกล้งนะผม เพราะว่านี่ผมแฟนซื้อเป็ด เจ้าตัวน้อยตัวนี้มานะผม คือมันเป็นเป็ดของเด็กน้อยนะผม ที่ให้ฝึกการนั่งเนาะ ให้ฝึกการนั่งเป็ดนะผม นี่ผม แล้วตอนนี้มันมีนี่ไง เดี๋ยวเราปล่อยลมออกนะผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูสภาพแฟนนะผม ว่าเขาจะเป็นยังไงนะผม เดี๋ยวไปดูกัน มา ตอนนี้เดี๋ยวเราปล่อยลมก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะผม ซื้อมา 200 บาท จะใช้ถึง 200 นาทีหรือเปล่า โอเค ประมาณนี้ ไป อะไร ไม่
ไม่เชื่อเลยว่ะ
บอกแล้วอย่าไปซื้อ 200 บาท ไม่ถึง 200 นาทีเลยเนี่ย ไหนลองให้นั่งดูสิ เนี่ย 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 ดูสิ เนี่ยมันซึมอ่ะ ไม่ใช่ แล้วมันเป่าไงเนี่ย นั่นนี่อาทิตย์ที่เรา 对，这边的皮天
啊，从我就不去报给你，他们那个红的真的不。
นี่ไง ดีเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ ไหน อะไรเนี่ย ไหน อ๋อ ไหน ดี บอกเลยไปทำ ซื้ออะไร ซื้ออะไรเนี่ย อะไร ไปซื้ออะไรแบบนี้ ดูสิ บอกแล้วไม่ดี ซื้อ 200 ไม่ถึง 200 นาทีเลย ซื้อมาลองดูสิ อ่ะ ลองนั่งสิ อ่ะ แม่ซื้อให้เนี่ย ดูสิ ไหน อ่ะ ของต้องปาแบบนี้เหรอ เอ้า เดี๋ยวมันก็ซึมเนี่ย มันทิ้งไว้ เอ้า ปั๊มแบบนี้เหรอ ไม่เป่าแล้ว ไม่เป่าแล้ว มาเดี๋ยวเป่าให้
เออ เป่า เป่า
คือถ้าเราเป่าแล้วมันก็ไม่ออก โอ้ ลองมาฟังเสียงดูนะ อ่ะ ลองนั่งดู นั่งดูสิ มา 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 มานั่งดูหน่อย อุ้ย ฝึกนั่งครับ มา บัม แป้ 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 ไหน อ้าว บู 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 เอ้า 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 บุ้ง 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 ไม่ได้ทำอะไร โอเค ไป มันเสีย